ไหร่คะน้องเมย์
จากห้าเก้าเก้า
จากห้าเก้าเก้าเหลือสี่
มันแอร์ไม่ดีนะ
อ๋อเป็นพันนะ ของมามีสีดำนะของอ้นออกนี่สีเป็นแบบ มันไม่ใช่เขาเขาเอาไว้นะมันเป็นสีแบบเฮ้ยน่ารักเหมือนแบบคุณหนูแบบว่า ไปที่ลูกคูณแบบไปเที่ยวที่สวนสาธารณะอ่ะ
ไปครับ
เฮ้ยโอเคเลยนะใส่ไปน้ำหนาวอ่ะตอนจับฉลากสิ้นปีอ่ะ
เยี่ยนี่จ้ะ
อ่ะของแอนนะคะของแอนหนึ่งสามเก้าศูนย์อยู่ที่
ของแอนเอ อ
ที่ร้าน
หกเก้าเก้าจ้า
ใส่ไปเลอมอนเต้หน่อยแอนพรีเวดดิ้ง
เออ ของแอนหกเก้าเก้า
ได้ผู้ชายก็ใส่ได้
ลามินยอนลามินยอนนะจ๊ะ
ลามินยอนแล้วติดกระดุมเม็ดเดียวอ่ะจะดูเป็นลูกคุณหนูน่ารัก
ลูกคุณหนูลูกคุณหนูนี่เลย
ใช้ใส่ไปเดินสวนลุมตอนเช้าแล้วก็แบบเออเล่นแชร์ อุ้ยพูดไม่ได้
ได้ไหม
อะ
คำสหมิตา
เฮ้ยพ่อไปข้างนอกแล้วเปิดเพลงเต้นกันป่ะ
คำสหมิตา
เฮ้ยเปิดเพลงเปิดเพลง
เราเปิดเพลงให้เขาบ้างไหม
เปิดเพลงหน่อยเปิดเพลงเต้นหน่อย
เต้นกันเถอะ แอนปิดประตูแอนปิดประตู ใช่เพราะว่าใส่เสื้อแล้วเราต้องเต้นแล้วเอาเร็วเพลงมันๆเร็ว มีเอาเพลงอะไรมี request มาค่ะ
เอาเพลงอะไรดีอ่ะ
แอนเอาเพลงอะไรเร็วเก้าศูนย์
เราต้องมีเพลงสู้เขานะครับ
เออก็ใครมันจะไปรู้ล่ะของพี่เจ
อ่า
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ ไปเร็วๆโอ้ยพ่อมาอีกแล้วแต่
มาเขาชอบเพลงพี่เจได้
เออไปพี่เจป่ะ
ขอใส่เพลงเสื้อเต้นกันหน่อยนะ
เพราะว่าเราขายเสื้อเราต้องเต้นพ่อ
ใช่เดี๋ยว
พี่แฟนสักตัวไหมครับ
จะได้ดูมีอะไร
เออเพลงพี่เจเออเพลงชื่ออะไรนะ
ก็ใครจะไปรู้ล่ะ
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ
ค้นหาอ๋อเพลงเพลงเดียวใช่ไหม
ใช่
มาแล้ว มี
ไอ้ยคนฟังเสียงต้องฟังหน่อยนะมันดังไหมเปล่า
มีเร็วสิมีอย่างนั้นอยู่ มีแล้ว เฮ้ยเนื้อผ้าดีมากเลยหนุบหนับอย่างเงี้ย บาย
โอ้โหเป๊ะเป๊ะ
ไม่รู้ไม่รู้อ่ะ
ตอนนี้ขายเสื้ออยู่นะคะทุกคน
อะไรขึ้น
อะไรขึ้น มาเลเซียน่ารักมากเลยอ่ะหนุ่มดับ
แบตจะหมด
อีอย่างเครื่องนี่ตอแหลมากเลยอีห่า
อะไร ทำไมอ่ะ
ตอแหลเต้นตอแหลมาก
เต้นตะแหละตุ๊ดไงเต้นตุ๊ด
ไหน ไหนเต้นเนี่ย ไหนขอดูหน่อยเต้นตอแหลเป็นไง
นี่ดูผ้าเขาเป็นอย่างนี้เลยจริงๆ
แล้ว
ดูสิ
ตอนเนี้ยอุ่นมากเลยนะครับ
สองสีโอ้
เหงื่อแตก
พี่โอ๊ต
เออ
เหมาะกับหน้าหนาว
พ่อ
หลังจากเต้นไปเยอะมันอุ่นแล้วเนี่ย
พ่อ เออ พ่อเร็วพ่อเขาท่านสร้อยก็ใครมันจะไป
เออ เดี๋ยวรอแป๊บ
โอ้เดี๋ยวเราแป๊บนึงว่ะพ่อไปไหนอ่ะ พี่เจไปพักอีกแล้ว
ตอนนี้
พี่เจ
ราคาดีมากเลยนะคะทุกคน
คุยกับพี่เจทั้งวันนะทุกวันหลายวันนะเนี่ย
ใช่ไหม
คุยเรื่องอะไรเหรอ ปรึกษาปัญหา
ฮะ
ปรึกษาปัญหาครอบครัวเปล่า
ไม่เรื่องกีฬา
เรื่องอะไรนะ
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ต
เป็นไปได้
เอ้าไอ้เหี้ยจะติดไม้สองอันทำไมเนี่ยกู เอ้า
ก็ใครมันจะไป
รู้นะ
พี่เจก็ใครมันจะไป
โอ้โอ้โอ้
ค่ะตอนนี้เราขายเสื้ออยู่นะคะ
มา
ใครเสื้อ
ทำให้พี่เจช่วยขายได้ไหม
เออ
ห้าเก้าเก้านะจ๊ะห้าเก้าเก้าแต่ว่าในไลฟ์เราเหลือ สี่สี่เก้าจ้ะ
ไอ้เหี้ยทำไมมันไม่ไปไหนสักทีวะเนี่ย
ใช่
อุ่นนะอุ่นมากเลย
สี่เจ็ดเก้า
เออ
และตัวนี้
อุ่น
อุ่นมากค่ะอยู่ที่หกเก้าเก้าเหลือเท่าไหร่
ตัวนี้
ไหนนะ
พาดไปก็ได้อย่างงี้
คือข้ามมันนี้ไปใช่ไหม
อย่างงี้อย่างงี้น่ารักน่ารักเห็นป่ะ
ลามินยอน
สวัสดีจ้า
มน เมของเมเมื่อกี้
แล้วเธอเอง
ตัดออกไปตรงไหนอะช่วงไหน
เนี่ยอย่างเงี้ยพาดไปอย่างเงี้ยไปตลาดนะตอนเช้าว่าใครชอบเธอ
เมโมเน่ อ๋อไม่เกี่ยวกับนี่เลย โอ้โหตาย
แล้วเธอเอง
ใส่อยู่ ห้าห้าเก้านะคะ
เออมีเอามาอย่างเงี้ยอืมเห็นป่ะมีพาดตรงนี้ได้มีพาดอย่างงี้
คาดผม คาดผม
พาดปกไปอย่างเงี้ยไงแล้วก็ผูกอย่างเงี้ยเออน่ารักอย่างเงี้ยเออ เฮ้อเออเออ
ถ้าใครไม่อยากใส่เสื้อก็ทำแบบแม่ได้นะคะ
ลูกค้าไม่หลับนะคะลูกค้าไม่หลับนะคะเออ
เออมามา
โมเน่กลับแต่เราไม่หลับนะคะเพื่อน
ไปค่ะอีกห้านาทีเต้นไปค่ะ
อีกห้านาทีก็อ้าวไม่ใช่ค่ะ
โอ้
ตอนนี้ราคาเสื้อที่พี่ย่ากับพี่อ้นนะคะ อยู่ที่สี่เจ็ดเก้าแต่ถ้าเปิดเสื้อของพี่แอนดิวนะคะอยู่ที่ห้าห้าเก้านะคะ
ก็
เป็นราคาพิเศษที่อยู่ในไลฟ์พี่ย่าเท่านั้นนะคะทุกคน
ทำไมเหนื่อยจังเลยอ่ะ
ราคาเต็มอยู่ที่หนึ่งสองเก้าศูนย์นะคะ
มันไม่คันเนาะ
ไม่คันอืม
ปกติเสื้อแบบนี้มันจะคัน
เราไม่ได้ลุยดงหมามุ้ยไง
อันนี้ผ้าไม่คัน
ใส่เมืองไทยได้ไหมแม่
เมืองไทยเลย
ได้ถ้าแบบว่าสมมติว่าเราเข้าห้องแอร์อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ หนาวเย็นใส่เสื้อแบบเนี้ยไว้คลุม
ใช่
มีคนถามพี่เป๊กไม่ใส่เหรอครับ
ไม่คัน
กอดไหม
โอ้ยพี่พี่
หนาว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 
ฟ้าผ่าฟ้าผ่าลงมา
ได้ยินว่าหนาว
เป็นเพื่อนกอดกันไม่ได้ค่ะ
อุ้ยฟ้าผ่านะ
เดี๋ยวผิดผี
ฝีฝี
อ้าว ผิดผีผิดผิด
ฝีฝี
ผิดฝี
ผิดผีผิดผี
จ้า
เฮ้ยค้างอีกแล้ว
อุ้ยจอค้างเลยพอพ่อกับแม่กอดกันน่ะ
จอค้างโอ้โห
นี่ไงไอ้เหี้ยจอจอยังตกใจเลย
จอค้างเลย
นี่ไงค้างแล้ว
นิ้งจอค้างตาย
นี่
เหี้ย
นี่เขาบอกซัก ซักแล้วไม่ย้วยนะพี่นะ
ไม่ย้วยไม่ย้วย
ซักแล้วไม่ย้วยผ้าดีค่ะไม่คัน
ซักเครื่องได้เลยค่ะ
ซักเครื่องได้ใช่ไหมคะ